จังหวะลูกเมื่อกี้ พี่ ไม่ ผมว่าไม่น่าดึงออกน่ายิงเลย คือถ้ายิงสวนยังไงเข้า ไม่ตอนแรกตอนที่ผมที่ในหัวผมคิดนะยังไงพี่ยิงแน่มีมุมมีอะไรอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่พี่เขาดึง ครึ่งก็แบบ
เฮ้ยจะต้องยิงทีมพี่ออดหน่อย
นั่นแหละอาชีพเขา
คือแบบโอ้โห
ยากยากเออล็อกจออย่างเดียวเลย
เดี๋ยวพี่ออดเหนื่อยนะเจอกันพี่
จออย่างเดียวเลยเสร็จเลย
ได้บอลจบได้แต่
ไม่หายเอ้ยแมนดีเว้ย
กลาง
ฮะเอ้า เอาเปลี่ยนคนละ <laughs> เสื้อแดงเหมือนกัน แมนเสียเปรียบเพราะตัวเตี้ยเฉยๆใช่ไหมยังเด็กอยู่ ถ้าตัวสูงแบบน้าเขานะ โอ้โหสวยสวย
งั้นเกมหน้ามึงต้องลงมาช่วยหลังแล้ว
ครับ ได้ครับ ตอนแรกก็ว่าจะลง
ฮะ
เป็นยิงไป
เออ เดี๋ยวผมขึ้นไปอยู่หน้าก็ได้ ขึ้นไปยิงให้ก็ได้
ดีนะวันนี้ไม่มีตัวจี๊ดเยอะนะพี่ไม่มีตัวกระชากอ่ะ ยังโอเคอยู่นะ
แล้วปกติกูยิงโกเกี่ยวใช่ปะ
เฮ้ยธงเกมหน้าต้องสองแล้วนะ ฝากความหวังไว้ที่ธงแล้วนะ สองลูกนะ ฮะ สองลูกเลย ไม่น้อยไปนะ
เตะได้ทีละลูกแค่นั้นแหละ
<laughs> ไม่น้อยไปใช่ไหม
ไม่ยิง assist ก็ได้
แอดไปแล้ว
ผมก็ได้
ใครวะ
แอดหน้าประตูเพียบเลย
โอ
ใครวะ
้
ผมเป็นคนหนึ่ง
แทงไปหน้าประตูเพียบเลย
เหรออ๋อใช่ใช่ใช่ลูกนั้นหุ้ยสามลูกเลยมั้งเกือบเข้าอ่ะใช่ป่ะยิงไม่คมเองธงอุตส่าห์แอดแล้วใช่ไหม
สาเหนื่อยตั้งนาน
เหรอ
ไม่รู้จะวิ่งไปไหนทางนู้นอ่ะส่งไปยังเลย ขยันใจจังในฝั่งนู้นเนี่ย
ลงมาหลังก็ได้แหมพี่เรียก
ฝั่งเนี้ย เรียกจิ๊บเลย
พี่ เรียกคอแห้งแล้ว
เท่าไรเท่าไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวคิดตังค์มาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้สองซื้อสองขาย
เด่นไม่เตะเหรอ เด่นไม่เตะเหรอ
เอาดีดิแล้วเล่นได้ป่ะ เครื่องเปิดอ่ะเล่นได้ไหมของจอเล่นได้ยัง ได้แล้วเหรอ
ยังไงครับ
เทอ่ะ
อ๋อยังไม่ได้ซื้อหัวต่อเลย <laughs> จะไปพันทิปก่อน แล้วของเด่นไม่ต้องต่อหัวต่อเหรอหัวแปลงไม่ต้องต่อที่ปลั๊กอ่ะ หัวเสียบมันใหญ่ไหม ไอตัวใหญ่ๆอ่ะปลั๊ก power อ่ะ หัวไม่ใหญ่เหรอ แม่ที่ปลั๊ก power เข้าเครื่องเพลย์อ่ะปลั๊กมันใหญ่ๆหัวอย่างเงี้ย
หมอแปง
นั่นแหละนั่นแหละหม้อปลั๊กหม้อแปลงอ่ะหัวใหญ่ไหม
หัวเล็ก
หัวเล็กใช่ปะ
หัวสองรูเอง
อ๋อเสียบได้เลย เออ
วอร์มเลยเนี่ยแบนหน้าลงแล้วเนี่ย ใส่เลยสีฟ้าใช่ไหมอยู่สีฟ้าไปเลย มา เอ็มไอคิดตังค์มานะเดี๋ยวพี่โอนให้เลยเฮ้ยคลิกนะ กรอบนอกนุ่มในเว้ยพันอะไรไม่รู้เลยเนี่ย
อ๋อทุเรียนมาแล้วเหรอ
มาแล้วโหเยอะแล้วอ่ะ
อุ้ยตอนนี้มาเพียบแล้ว
เหรอ เออว่ะ
มาเยอะแล้ว
โชคดีลูกผมไม่ชอบกินละคน
โอ้ย มันก็ไม่หวานมากนี่พี่กรอบๆมันๆใช่ไหม
มันแม่ ฮะทุเรี
มันหน่อยนึงใช่ไหมพี่เออใช่ไหม
ยนอะไรนะ มันก็อร่อยอะไม่เลยมันหวานมันกรอบ
หวานหวานเขาเรียกว่ากะ
แสดงว่าพี่จอนไม่กินเหรอครับ
เขาไม่กินใช่ไหม
กินของที่มันไม่ค่อยสุกอ่ะ ที่มันไม่ค่อยสุกอ่ะ
อ๋อชอบกินแบบไม่สุก
ใช่ใช่มัน
พี่ก็กิน
ก็เอา
หวาน
วันจันทร์
กรอบ
นิดเดียวอ่ะพี่
เอากรอบนอกนุ่มในอะไรกัน
พี่ก็กิน
ใช่ใช่ใช่หวานนิดเดียวอ่ะ
กินจันทร์ถึงพฤหัส
ฮะ
กินจันทร์ถึงพฤหัส
กินจันทร์ถึงพฤหัส
เออ
อะไรนี่เหรอ
กินจันทร์ถึงวันพฤหัสวันศุกร์ไม่ต้องกิน
ทำไมอ่ะ
ศุกร์
มันสุก
อ๋อ เอา
ไม่ไม่ไม่
กินสุกก็ดีนี่มีความสุขก็ดีอยู่แล้วนี่
เรียกพี่เหนื่อยเหนื่อยกว่าวิ่งอีกอะบอกให้
โอ้โหเรียกธงจนเหนื่อยแล้วเนี่ยคอแห้งแล้วเนี่ย
แกกระโดดสิงพี่อยู่แล้วผมอะ
เหรอ โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นนะครับอะไรมีอย่างเดียว เสียง ไม่เจ็บกันบ้างเหรอวะ อ่ะ
เจ็บเก็บอาการ เก็บอาการ
เบาๆนะครับเบาๆนะครับ
โดนยิงอัดจึงเจ็บเลย
โอ้ยลูก50-50ผมไม่เอาเข้าเลย เหยียบบอลยังไงให้เขายังไม่ได้
เขารู้ทางธงหมดแล้วคลึงอย่างเดียวเลย
ไม่พี่อะเหยียบบอลยังไงให้เขาเอาบอลไม่ได้
ไม่รู้ อะไรอ่ะก็ธรรมดาเนาะ
ผมเหยียบเขายังไม่เอาไปไม่ได้เลย
เหรอใช่เหรอ พี่จ่ายเยอะไงก็เลยเสียบอลเยอะไง
จ่ายในฝั่งนู้นอ่ะ
ใช่เหรอวะ
ฝั่งนี้โล่งกิ๊บเลยอ่ะ
เหรอ ไม่ใช่มั้ง อุ้ย อุ้ยนิดเดียว
50 50ผมไม่เข้าเลยไอ้เนี่ย
ดีแล้วไม่เจ็บ เก็บขาไว้เล่นเยอะๆ
แม่งไล่ไม่ทันแม่งเล่นกระแทกเราอีก
เปลี่ยนตัวเหรอ
เดี๋ยวนี้หมดเกมมาดิหรือจะไม่ไหวแล้วเหรอ
หมดเกมก่อนหมดเกมก่อน
อ๋อเดี๋ยวหมดเกมก่อน เอาเดี๋ยวนะ
เด่นร้านอยู่ตรงไหนของพูนทรัพย์อ่ะ
ในตลาดเลยครับผม
เปิดตอนเย็นปะ
ตอนเย็นครับโหนี่คู่แข่ง6-7 ล้านนะ
อ๋อ แข่งกันที่คุณภาพ
ใช่ผมก็เน้นลูกค้าประจำมีเยอะครับพื้นฐานลูกค้าประจำ
อืม สั่งที่ไหนจันหรือที่ไหน
ตอนนี้ของจันทร์อย่างเดียวครับผม
อ๋อ
ของจันทร์
มาไกลก็แพงกว่านะ
ราคาก็ไม่ต่างกันมาก
เหรอ
แบ่งน้ำหนักใส่แบบน้ำหนัก
อืม
เพราะเนื้อมาเราผมก็คัดให้อีก ทางร้านอื่นเขาจะไม่คัดนะ
อืม
เขาจะแยกไม่แยกเนื้อบอกเนื้อดีกับเนื้อไม่ดีมันมีอยู่เรียน
อืม อืม
ผมก็แยกเนื้อดีขายเนื้อดีเนื้อไม่ดีขายไม่ดีบอกลูกค้านี่ไม่ดีนะครับมันไม่ดีแต่มันก็อร่อยน้อยกว่า
ต่ำกว่านะแล้วตามเกรดเนาะราคานะ
ครับเกรดต่ำกว่า
เดี๋ยวพาแฟนไปดู
ผมก็บอกให้เขาเลือกตรงนั้น
กรอบๆหวานนิดๆนะ
อันนี้ของหมอนทอง
หมอนทอง
ของจันทบุรี
ชุบแป้งไงชุบแป้งทอด
ฮะ
ชุบแป้งทอด มันก็กรอบ
ไม่ <laughs> เลอ แต่ไม่ทอดนะ
อ๋อนี่นะเด่นนะ